ครับวันนี้ อาทิตย์ลามีเรากินกับแซ่บอีกแล้วครับพี่น้องครับ มีปลาทูนี่ครับมาจากสมุทรสงครามเลย <laughs> ลวกแล้วเรียบร้อยครับ ลองว่าแนวกินมื้อนี้แซ่บอีหลีครับทีมงานเพิ่งกลับมาจากบ้านครับได้แนวมาเห็ดสู้กินครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ย ผักสดครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิ ทาย ทำให้เบิ่งว่าทีมงานประเทศหยังสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับแนวกินแรงครับ ตามไปเลยครับพี่น้องครับ ครับนี่ครับได้มาแล้วปลาทูมันก็สิได้แกะเนื้อเด้อบัดพี่น้องเด้อ แกะเนื้อ เดี๋ยวตามไปเลยว่าทีมงานบันไดเขากินโอ้คือห่อนเด้อ โอ้ มันขนาดเลยพี่น้องนะ ปลาทูมาจากสมุทรสาครครับพี่น้อง ได้มาเมื่อวานนี่ละ พอดีผ้า ทีมงานผลลงไปหา เฮ็ดข้าวน้ำท่านสสเพิ่น ที่นี่ท่านสสเพิ่นจัดให้ครับพี่น้อง เนื้อปลาทู แค่แล้วก็ติด เฮ็ดสวยไว้ อ่า ตำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาไปเลยว่าเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องมื้อนี้โอ้ย ปลาทูไข่พร้อมเด้อพี่น้อง เอาไข่น้ำบ่ครับนี่เอาน้ำเนาะ ปลาทูกำลังไข่เลยพี่น้องเอ้ย ครับเป็นบ่ กำลังไข่เลย เอาเนื้อเลยเอาไข่พร้อมพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ปลาทูเนื้อหลาย ปลาทูตัวใหญ่เนื้อเนื้อก็หลายน้ำพี่น้อง นะครับ มันจะเนื้อล้วนๆอ่างบ่เอาพี่น้อง <laughs> ทีมันแคบเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ พื้นที่มันแคบประจันว่า <laughs> รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับ สำหรับแดงนี่ครับพี่น้อง พอได้กินโดนเถื่อน <laughs> โอ้ยน้องเนื้อปลา น้องเอ้ย เนื้อปลาทูไหม หลายขนาด ต้องเอาก้างออกให้เบิดครับพี่น้อง เดี๋ยวมันจะเป็นอันตราย ปลาทูไข่พี่น้องกำลังไข่เลยปลาทู สุดยอดเลยพี่น้องเลย ปลาทูเนื้อหลายเลยครับพี่น้องเนื้อแน่นๆเลยเต็มๆเลยครับ ปลาทูสมุทรสาคร ซึ่งท่านสสท่านให้มาเนาะพี่น้องเนาะ พอดีได้ไปทำข่าว ในพื้นที่ของเพิ่นเพิ่นก็ให้เป็นของขวัญมาให้เป็นไอ้ นี่มาพี่น้องสสยิงชื่อดังเนาะ <laughs> อยู่ทางสมุทรสงคราม ก็บ่บอกกับกับพ่อหูอยู่เนาะสำหรับพ่อการเมืองพี่น้อง <laughs> มันดังหลายเรื่องครับ <laughs> ต้องเอาออกให้เบิดนะ ปลาทูนี่โตพี่ๆเลยพี่น้อง โตพี่ๆไข่ๆเลย ครับไข่ ไข่ปลาทู พอดีทีมงานเป็นว่าบ่ได้บ่ได้กินโดนเนาะพี่น้อง ก็เลย จัดแหน่จักหน่อย <laughs> สุดยอดเลยตรงนี้ เนาะ ซ่อนปลาทูไหมครับพี่น้องเนี่ยงามครับ เอาติดตามไปเลยแล้วพี่น้องเด้อ บัดไม่ยังกินสำหรับ แรงนี่ครับพี่น้องทีมงานของเราเจดา กำลังลงมืออยู่พี่น้อง <laughs> ติดตามไปเลยครับพี่น้องครับ นี่ บ่ต้องเดา แต่พ่อสิฮู้เด้อเนาะพี่น้องเนาะว่ากินกับหยัง <laughs> โอ้ยอ่อนซ้อนหลาย อ่ะมาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวตามไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ ไอ้กับข้าวมันกับข้าวครับแนวกินแลงมื้อนี้ครับพี่น้องครับในมื้อวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะทีมงานเพิ่นมาจากบ้าน เพิ่นก็จัดเลยล่ะครับ มึงแน่พี่น้อง ผักสดๆข้าวปุ้นครับพี่น้องน้ำยาข้าวปุ้นพร้อม กินแบบเศร้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ กินแบบเศร้าก็ได้กินแบบ สดๆก็ได้พี่น้องครับ มาเด้อมาแซ่บๆนำกันพี่น้องครับอืมนี่ครับทีมงานเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อย โอ้ยก็จะมีนี่ครับน้ำยา น้ำยาครับ โอ้ไอทนดวนเลยพี่น้อง น้ำยาจะมีตีนไก่ครับเลือดน้ำครับ ต้มเลือดน้ำ โอ้ยหอมครับเปิดขึ้นไอหอมห่วยห่วยเตะจมูกเลยพี่น้อง <laughs> เอามาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เสียงเพลงข้างนอกมันดังแห้งครับบ่สามารถที่ถ่ายทอดกินได้ครับเทิร์นพี่น้องก็สิประมาณนี้ครับมาแซ่บๆนำกันเด้อครับออเทลา JB channel สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับห้าร้อยกว่าท่านที่ subscribe เอาเนาะ ได้สิครบปีแล้วล่ะแต่ว่าหันหัวจะได้เครื่องข้าง <laughs> ขอบคุณขอบคุณผู้คน subscribe ให้ เป็นกำลังใจทั้งผู้เก่าผู้ใหม่นำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ทีมงานบนพร้อมแล้ว <laughs> อ้าว สวัสดีครับพี่น้องครับ